สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับก็มาชี้เป้ารถกันเช่นเคยครับ วันนี้เป็นรถตู้ครับ Toyota แอล เอช หนึ่งหนึ่งสอง ครับ อ่าเป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า อ่ารายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว สอง แอล ดีเซลครับ อ่าเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับแล้วก็ทำ rack มาใหม่เรียบร้อยแล้วครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้แบบนี้ครับเกียร์ไม่ดังไม่หลุดครับเข้านิ่มๆหม้อน้ำนี่มีสองใบความร้อนนิ่งๆครับไม่ไอไม่ดันนะครับนะ คอมแอร์ก็ของใหม่ครับเย็นทั้งหน้าหลังครับออกทุกช่อง ภายในนี่ค่อนข้างจะสะอาดเลยครับนะโล่งๆครับ เบาะคันนี้มีให้หนึ่งแถวนะครับนะแล้วก็มี rack หลังคาครับเหมาะสำหรับเอาไปทำสายแคมปิ้งครับนะแล้วก็ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากจะได้เอาไปขายของก็ลองดูคันนี้แล้วกันนะแต่ต้องชี้แจงนี้ครับคันนี้เป็นรถตู้ป้ายฟ้านะครับ ถ้า กรณีเอาไปจดทะเบียนเนี่ยก็ต้อง อ่ามีเบาะให้ครบครับ ก็ยังไงก็ลองสอบถามเจ้าของรถ เดิมดูด้วยนะว่าเบาะ เอาออกไปเนี่ยยังอยู่ไหมนะครับนะเวลาไปรับรถเราจะได้เอากลับมาด้วยแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็ต้องไปหาซื้อ เพิ่มเติมครับเราจะได้ดูเรื่องอ่าเบาะไว้ด้วยราคานะครับเผื่อบางคนนี่ไม่ได้เตรียมงบเรื่องเบาะที่ว่าจะเอาไปใส่หรือว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยอยากจะได้เอาไปทำเป็นสายแคมปิ้งเนี่ยก็ต้องเอาไปเปลี่ยนทะเบียนครับเป็นป้ายเขียวอะไรประมาณนี้ครับก็บอกไว้นะครับอันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับรถอยู่แถวสายสี่ครับหนองแขมกรุงเทพครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้น ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ